สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เฮาก็สิมา ผสม ดินไว้จะปลูกต้นไม้นะครับเนาะ ผสม ไว้จะปลูกต้นไม้ต้นพืช ปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกมะนาวครับปลูก ต้นไม้ยืนต้นก็ได้ครับอันนี้เฮาสิ สูตรนี้คือว่าปลูกได้ทุกทุกอย่างนะครับเนาะ จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ครับแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นสูตรเดียวเลยคือปลูกสามารถปลูก ต้นไม้ ยืนต้นได้ครับต้นไม้แบบ มะนาว ทุเรียน เงาะ กล้าต้นได้ทุกอย่างนะครับนะสูตรนี้คือว่า เดี๋ยว เอามาเบิ่งวิธีกันกันนะครับมีอย่างเนี้ย นี่ครับมีแกบนะครับ แกบดิบผสมแกบดำนะครับ แต่ก็มีอันนี้ ขี้งัวครับ ขี้งัวปุ๋ยคอกนะครับ อันนี้ขุยขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวบดแล้วก็ดิน ดินหยังก็ได้ครับดิน ดินทรายดินทรายล้วนเท่านี้แหละครับ แล้วก็ ปุ๋ย ขี้งัวเฮานี่เพราะว่าขี้งัวนี่มันไม่ทันได้เป็นปุ๋ยนะครับเนาะเฮาต้อง ผสมแล้วก็ต้องหมักไว้ก่อน ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือน เอาผสมด้วยกัน แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวนี้ขาดบ่ได้ครับนี่ตัวพระเอกเลยครับนี่ตัวนี้สิไป ไปทำปฏิกิริยาซอย ย่อยสลาย ย่อยสลายแกบย่อยสลาย ทุกอย่างนะครับ ให้กลายให้กลายเป็นดินร่วนซุยกลายเป็นปุ๋ยนะครับ แต่ผม ตัวนี้เขาที่ใส่ น้ำประมาณสอง น้ำประมาณสองลิตรผสมตัวนี้ประมาณครึ่งครึ่งขวดครับ ครับมาแต่เขาที่ใส่อย่างเนี้ยใส่หลายบันได อัตราส่วนนะครับ แกบ ที่เป็นแกบดำผสมแกบดิบก็ตามเนาะ อัตราหนึ่งส่วน ขี้งัวหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ ขุยมะพร้าว เครื่องส่วนครับแล้วก็ดิน ดินเท่านี้ใส่สองส่วนครับ อ่ะเทเลยครับผสมเลย นี่ แกบ ปุ๋ยคอกนะครับ ดิน นี่ขุยมะพร้าวครับ เอาดินดินอีกถังหนึ่งครับ เป็นหยังเขาจังใส่ดินสองส่วนครับเพราะว่า สำหรับคนที่ปลูกไม้ยืนต้นเนื้อกล้าไม้ยืนต้นเป็นเป็นจังพยุง เป็นจังบักนาว บักนาวสิครับทุเรียนสิเพราะว่า ให้ดินมันมีน้ำหนักนะครับถ้าเขาจะใส่ตะแกบครับ ปุ๋ยมะพร้าวดินก็จะโป่งเกินไป ต้นไม้ก็สิ หากมันก็สิบ่แน่นนะครับ พอดีครับมีผู้ใหญ่เพิ่นประกาศเรื่องวัคซีนโควิดพอดีนะครับแต่ว่าครับบ่เป็นหยังครับเฮ็ดไปนะครับเบิ่งไป คลุกใส่กันเลยครับบัดนี้ จริงๆแล้วก็บ่มีสูตรตายตัวนะครับเนาะ เมื่อสิใส่ ปุ๋ยกับข้าว ส่วนหนึ่งก็ได้ครับ ใส่แกบสองส่วนก็ได้แต่ว่า ปุ๋ยคอกนี่ต้องใส่ส่วนเดียวนะครับ เพราะว่าเราสิไว้จะปลูกต้นไม้ ผมสิ เอามาลงถุง เปลี่ยนถุงทุเรียนนะครับให้เป็นถุงใหญ่ขึ้นนะครับ จากถุงแปด ให้จะเป็นถุง สิบหกครับ ก็เลยสิผสมไว้หมักไว้ ใส่ถุงไว้จักเดือนหนึ่ง แล้วก็จะเอาออกมา ใส่งานได้ครับแต่ก่อนใส่ก็ต้องมาตากก่อนนะครับเนาะตากให้มันแห้งก่อนเด้อ ตากแห้งแล้วก็จังค่อยเอาลงถุง จริงๆแล้วผมจะใส่แกบแกบดำ คู่หนึ่งแกบแกบดิบคู่หนึ่งนะนี่ผมเอาผสมกันไว้ เดี๋ยวผมจะเอาแกบใส่อีกจักกะคู่เพราะว่ามันให้มันเป็นอย่างละส่วนนะครับเนาะ ถ้าเขาไม่แกบดำเขาก็จะแกบ แกบดิบก็ได้นะครับ แกบมันก็สิ เฮ็ดให้ดินโป่งขึ้นนะครับดินโป่งขึ้นมีช่องอากาศ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตเร็วขึ้น แล้วก็ พอถือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปปุ๊บเฮาหมักไว้ก็สิเกิดการ ย่อยสลายครับกลายเป็นปุ๋ย เฮ็ดเฮ็ดสูตรนี้แล้วก็เอาไปหว่าน หว่านข้าวหว่านหยังก็ได้แล้วครับบ่ต้องใส่เฮาบ่ต้อง ถ้าเฮาสิเฮ็ดหว่านหว่านข้าวเฮาบ่ต้องเอาใส่ดินครับ ก็ใส่ แกบ แกบดำส่วนหนึ่ง ถ้าผสมหลายเฮาก็ แกบดำถุงปุ๋ยหนึ่ง แกบดิบถุงปุ๋ยหนึ่ง ปุ๋ยคอกถุงปุ๋ยหนึ่งครับ แล้วก็บ่มีขุยบักพร้าวบ่หยังครับถ้าเฮาเฮ็ดปุ๋ยปุ๋ยไปหว่านข้าวก็ผสมแล้วก็ ราดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ประมาณ เครื่องขวดนะครับ เครื่องขวดเทใส่น้ำ แล้วก็ผสม แล้วก็ใส่ถุงไว้ประมาณจัก เดือนหนึ่งเฮาก็ ให้ดีก็จักสองเดือนสามเดือนนะครับเอาไปหว่านแล้วก็ เป็นเม็ดหญ้าเม็ดหยังอยู่น้ำอยู่น้ำขี้งัวขี้หยังสิมันมันก็สิย่อยสลาย เฮาไปหว่านก็สิบ่มีบ่มีต้นหญ้าต้นหยังเกิดครับเพราะว่ามันย่อยสลายหมด ถ้าเฮากลนกลนจากคอกไปหว่านเลยมันมันจะเกิดหญ้าครับ เกิดหญ้าแล้วก็มันก็จะเป็นก๊าซเป็นก๊าซในดิน แล้วก็สิเฮ็ดให้ต้นต้นข้าวต้นหยังเฮาจั่งซี้นี่แดงนะครับมันบ่สามารถที่ดูดซับอาหารได้ครับ จังแกบพวกนี้ถ้าเฮาไปลงเป็นแกบดิบปึ๊บ มันสิดึงออกซิเจนเฮ้อ ดึงออกซิเจนออกมาจากมาจากต้นไม้ครับเปรียบว่าสิมาย่อยมาย่อยสลาย ของมันเองนะครับ แล้วก็มันก็จะเกิดความร้อนขึ้นเป็นก๊าซแล้วก็ต้นไม้เฮาสิเหลือง บางคนเอาแกบปลูกต้นไม้เอาแกบไปคลุก เอาแกบดิบไปคลุกแล้วก็ เอาไปลงปลูกนะครับเอาต้นไม้ไปปลูกบัดนี้ต้นไม้เหลืองเป็นหยังต้นไม้บ่ใหญ่เพราะว่า มันเกิดปฏิกิริ ปฏิกิริยาแล้วมัน ดึงเอาออกซิเจนดึงเอาอันนั่นจาก ต้นไม้ลงไปย่อยจากปุ๋ยนี่ไปไปย่อยสลายตัวของมันนะครับ อันนี้ดึง เป็นผมกับเก่งทางวิชาการนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่า มันเฮ็ดให้ ต้นไม้เขาตายนะครับเพราะว่ามันนี่ไปทำลายระบบรากของต้นไม้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับนี่มาท่านนั่นผสมเลยครับเครื่องขวด อยากคนแจงหน่อยครับบ่คนก็ได้ครับ แล้วผมก็ติลาดลงไปเลยครับ เริ่มฟาวลาดที่เดียวนะครับ ให้ความชื้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ถึงกับเละนะครับ
บ่เขาได้ลูกเอาเขาเบียร์อะไรไปบ่ ฮะ ฮะ เอาใส่กำใส่น้ำเสียแม่แล้วก่อน ขนาดกูโทรมาบอก
หมดจนชุ่มเลยพี่น้อง ให้กำเราเป็นก้อนครับนี่มันยังแตกอยู่ครับเดี๋ยวผม รดน้ำนิดหน่อย
กูไม่จะไป
โอ้เหนื่อยกันพี่น้อง อ่านี่ใส่ได้แล้วครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ พอถึงคำเมเละนะครับ แล้วที่นี่เขาก็สิ เอาใส่ถุงนะครับเนาะ ใส่ถุง เดี๋ยวผมหาถุงไง ใส่มือเลยครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ บิดปากถุงนะครับนะ บิดปากถุงเลยครับไปตั้งไว้ ตั้งไว้ในห่มนะครับพี่น้อง ตั้งไว้ในห่ม ประมาณจัก ห้ามือหกมือเขาก็
สีถามพี่บอลพี่บอลเอาไปเพราะว่าแม่ดู
มาเบิง ว่ามันมันแห้งคักบ่ครับมันยังซุ่มอยู่กะ บ่ต้องหดน้ำครับ ถ้ามันแห้งกะ ได้จักสิบห้ามือปุ๊บถ้ามันแห้งเขาก็หดน้ำแล้วก็กลับถุง หรือที่บ่กลับก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ จะหดน้ำตั้งไว้ คือเดือนหนึ่งมันก็สิย่อยสลาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้สิไปไปย่อยสลาย
ได้เราไปซื้อของให้แม่
ปุ๋ยคอก แล้วก็แกบ ครับมันกลายเป็น ธาตุอาหารนะครับ ก็ที่ในต้นไม้งาม ครับนี่แหละครับวิธี วิธีเฮ็ด ดินปลูกต้นไม้นะครับเขาไปซื้อเขา กระแพงเขาเฮ็ดเองเฮ็ดเองเลยครับ แต่ว่ากันวิธีเขาที่เฮ็ดปุ๋ยไว้แต่ ปุ๋ยคอกอะ ก็คือแค่บ่ผสมดินแค่นั้นก็เฮ็ดแบบเดียวกันครับเฮ็ดไปก็ ใส่ได้เลยครับ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ กันมักคลิป ก็กดติดตามให้นี่นะครับเด้อคนอีสานบ้านเฮาคนบัวใหญ่คนแจงสนามนางเฮานี่ครับคนจังหวัดนครราชสีมา ติดตามใน YouTube นั่นแหละครับนักล่าแดนอีสานสมศักดิ์ ยั่งยืนเนี่ยครับสมศักดิ์ ยั่งยืนนักล่าแดนอีสานกันนะครับพิมพ์เข้าไปก็ เข้าไปเบิ่งแล้วกดติดตามให้นะครับเด้อคลิปนี้ก็ ก็มีแนวมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้า ศึกษายังได้ดีๆที่ว่าที่มีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องก็สิมา ซอยมาบอกกันนะครับพี่พี่น้องเขา เฮ็ดเอาเองนะครับบ่ต้องต้องบ่ต้องซื้อเขาครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ